สาม สิ่งที่ต้องมีสำหรับการขัดสีรถยนต์แบบมืออาชีพ หนึ่ง เครื่องขัด สอง แผ่นขัด สาม น้ำยาขัด การขัดด้วยเครื่องขัดระบบโรตารี่ ขัดหยาบรอยลึกแลกเกอร์แข็ง ใช้น้ำยา Heavy Fast Cut เบอร์ สี่ร้อย ฝาขาว ขัดคู่กับแผ่นขัดขนแกะขาว หากต้องการลบผิวส้มให้ขัดด้วยใบขัดเดนิมผ้ายีน ขัดละเอียดเก็บรอยชักเงา ใช้น้ำยา ทรี in วัน ฝาส้ม ขัดคู่กับฟองน้ำสีส้ม การขัดด้วยระบบ ดี เอ ขัดหยาบรอยลึกแลกเกอร์แข็ง ใช้น้ำยา Heavy Cut Compound เบอร์ หนึ่งพัน ฝาเขียว ขัดคู่กับฟองน้ำสีเขียว หากแลกเกอร์นิ่มหรือรอยลึกไม่มาก ให้ขัดด้วยฟองน้ำสีไวน์ ขัดหยาบปานกลางรอยไม่ลึก ใช้น้ำยา Medium Cut Polish เบอร์ สองพันสี่ ฝาเหลือง ขัดคู่กับฟองน้ำสีเหลือง ขัดละเอียดเก็บรอยชักเงา ใช้น้ำยา Finish Gloss เบอร์ สามพันแปด ฝาน้ำเงิน ขัดคู่กับฟองน้ำสีน้ำเงินหรือสีดำ เพิ่มความเงาระดับ super gloss โดยเฉพาะรถสีเข้ม ใช้น้ำยาโฟร์อัลติเมทฝาแดง คู่กับฟองน้ำแดงให้ผลงานระดับโชว์ค่ะ นี่แหละ สาม สิ่งที่ต้องมี